สวัสดีครับอยู่กับพี่อามนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม High School Gangster เนี่ยนะครับผมมันก็จะคล้ายๆเกม bully นะครับถ้าใครเคยเห็นมันจะเป็นไอเด็กหัวโล้นไล่แกล้งเพื่อนนั่นเอง แล้วครับผมเรามาลองเล่นกันนี้เกมนี้ก็ดูนะมันคล้ายๆกันดีดูดิว่ามันจะเหมือนกันแค่ไหนนะครับน่าจะก๊อปกันมาหรือเปล่าไม่แน่ใจมายินดีต้อนรับสู่ Hello School นะครับนักเรียนที่ย้ายมาใหม่ฉันคืออาจารย์ใหญ่ของคุณ ตามฉันมาฉันจะบอกวิธี ในการที่จะอยู่ในสถาบันแห่งนี้ได้ได้ได้จัดไปครับนี่นี่หน้าเราเหรอเราเราชื่อ shark ใช่ไหมโอเคชื่อไอ้ฉลามครับผมสวัสดีผมหลามครับผมคือพี่หลามเลื่อนเพื่อทำการเดิน อ่ามามามาโอเคโอเคแบบนี้แบบนี้โอเคใช้ได้ แล้วก็เดินตามครูใหญ่ไปประมาณนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อเปลี่ยนมุมมองโอเคตอนนี้พลังงานคุณเหลือศูนย์ แล้วก็ด้านบนนี้คือเกจแสดงความรุนแรง ยิ่งคุณทำเรื่องเกรียนๆมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยยามก็จะไล่จับคุณมากขึ้นเท่านั้นโอเคประมาณนั้นครับ เป้าหมายเราคือเดินไปที่จุดสี เหลืองตรงนั้นใช่ไหมอาจัดไปครับ เรียนรู้การต่อสู้โอเคครับ mission แรกที่ภารกิจแรกของเรา เฮ้ยมันมีไอ้นักเลงอยู่คนหนึ่งนี่ว่ะอย่าทำผมอันนี้อันนี้ชื่อวิกกี้นะครับอย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผมถั่วนี้เป็นของคุณแล้วหัวหน้า <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเหมือนทำไมมันเหมือน จี ที เอ San ใส่หมวกเหรอชื่อเบลลี่นะครับ ไอออนฮาร์ดเอ้ยฉันจะไม่เอาแค่ถั่วหรอกไหนเอาการบ้านวิชาเคมีของแกมาดูซิจะลอกการบ้านก็ต้องต่อยกันเหรอเอามาเร็วๆไม่งั้นก็จะโดนต่อยนะเพื่อน เฮ้ยเรามาแล้วครับไอไอพี่หลามพี่หลาม wait too much ใจเย็นเอาแล้วแกคือใครเนี่ยฮะแกเป็นใครรู้สึกว่าแกนี่จะเป็นไอตัวร้ายใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วมันสู้ยังไงครับ สู้ยังไง <laughs> เอา อ๋ออ๋อนี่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 มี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 ปุ่มปุ่มปุ่มต่อยปุ่มต่อยปุ่มต่อย นี่ครับอ๋อมีมีมีสวิงมีสวิง uppercut ได้ด้วย upper โอ้โหสวิงลบลบ ยังไงครับอ่าสวนได้เคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์มันกาดอยู่เราอย่าไปตี นี่พอมันต่อยกลับมาเราสวิงหลบมาเดะ อ่าหมัดเคาน์เตอร์ต่อยทะลุกาดอือหือมาเลยครับเป็นไงล่ะ อ๋อ โอ้ขอบคุณมากนายเราเราชื่อวิกกี้นะนายต้องเป็นพี่หลามคนนั้นแน่ๆเลยนักเรียนใหม่ไอหมอนั่นมันเป็นใครมันคือไอคนขี้แกล้งมันมันไม่ชอบผมมันไล่แกล้งเราไปทุกที่เลยประมาณนั้นนะครับ อ๋อจบภารกิจครับประมาณนี้นะครับ เลเวลหนึ่งสู่เลเวลสองครับได้ไอเทมเป็นอะไรเนี่ยนวมมวยครับผม สามารถกระโดดได้ต่อยได้แบบนี้นะครับเราคือ พี่หลาม <laughs> โอเค พี่หลาม โอเค เขาบอกให้พี่หลามวิ่งไปตรงจุดสีเหลืองนะครับ มาเราไปดูกันว่าพี่หลามเขาจะไปทำอะไรภารกิจที่สองหรือเปล่าครับ main mission ครับ เป็นการบ้านนั่นเอง โอ้ ขอโทษนะ นายช่วยผมอีกสักครั้งได้ไหม ช่วยไปเอาการบ้านวิชาเคมีหน่อย มันอยู่ใต้เกะใต้เกะในหอพักผม ผมกลัวพวกมันมากเลย อ๋อ ไอ้เบลลี่ใช่ไหม เฮ้ย ไม่มีปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่ เดี๋ยวพี่หลามจัดให้ <laughs> พี่หลาม <laughs> ไปครับ ไปหอพักกันครับ อันนี้เราอยู่ในน่าจะเป็นโรงเรียนประจำนะครับ โอเค นั่นละมั้งหอพักของเจ้าวิกกี้นะครับ อ๋อ อยู่นี่ไง โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย มีนักเลงจะมาซัดกันแล้วอีกแล้ว โอ้ คราวนี้มากันสองคนครับ มาเด้โอเคครับ โอ้โห เดี๋ยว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 พี่พี่หลาม มา หลบครับผม โยกซ้ายโยกขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาครับ โยกหลบ หลบไม่โดน หลบไม่พ้น อะไรกันเนี่ย ต้องเอาสักคนหนึ่งให้ร่วงก่อนละ อย่างนี้ หลบไม่ทัน มาสวน สวน เราเป็นชาวสวนครับผม วืบ สวนครับผม มา มันสวนไม่ทัน โอเค ร่วงไปหนึ่งก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหันไป หันไปดีๆ พี่หลาม หันดีๆ พี่หลาม ต่อยไปก่อนหนึ่งที โอเค จบครับผม อ่า ในที่สุดเราก็เอาการบ้านไปคืนวิกกี้ได้ครับ เดี๋ยวนะ เอาก็แกอยู่ตรงนี้นี่ <laughs> ไอตัวละครเกมนี้มันจะหน้าตาเหมือนกันหมด โอเคโอเคโอเค ไปหาวิกกี้ครับ โอเคครับ ไปที่จุดสีเหลืองนี้ ตัดเข้าฉากครับผม ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณเพื่อน อย่าลืมนะวิชาเคมีกำลังจะเริ่มในไม่ช้านี้ ได้ เดี๋ยวพี่หลามจัดให้วิชาเคมี พี่อาร์มเกลียดวิชาเคมีมาก แต่พี่อาร์มชอบอ่าฟิสิกส์นะครับ อ่ะ level up ขึ้นไปครับตอนนี้ ไปเรียนเคมีกันดีกว่าครับ มันต้องมีเรื่องเกรียนๆอีกแน่นอน อ๋อมีเรื่องของ Inventory พวกอ๋อเครื่องแต่งกายเนาะ มีพวกนี้ด้วยนะครับ โอเค นวมมวยก็จะทำให้โจมตีแรงขึ้นนั่นเอง มีหมวกครับ มี item ต่างๆ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้พี่หลามต้องไปเรียนก่อนครับ โอ้ตรงนั้นมี mission ด้วยนะ อาจจะเป็น side mission นะครับ บาสเกตบอลเหรอ เอาไว้ก่อน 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 เดี๋ยวไป main mission ก่อนนะครับ พี่หลามต้องไปเรียนแล้วครับ มันก็เหมือนเป็นเกมกึ่ง open world ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปสำรวจทีหลังว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ โอเค ภารกิจคุ้มครองวิกกี้ครับผม ช่วยช่วยช่วยไปส่งผมที่อาคารเมอร์ติก้าได้ไหม อะไรนะ ใช้พี่หลามอย่างนี้ได้ไงครับ ช่วยผมหน่อยเถอะ ผมจะให้เงินตอบแทนคุณ ภารกิจคุ้มครองวิกกี้ครับ วิกกี้ต้องมีพลังเกิน แปดสิบ นะครับ โอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันจะต่อยวิกกี้ มันไม่ได้จ่ามันต่อยแล้วครับ เฮ้ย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  ไปต่อยไกลๆ เฮ้ย เดี๋ยววิกกี้พลังลดครับ แล้วแบบมันจะแบบเราจะภารกิจมันจะ หวดยัดหน้าเข้าไป โอเค เฮ้ย โอ้โห ไอ้วิกกี้ แกนี่มันตัวภาระจริงๆ เดี๋ยวเรา เราดูรอบๆก่อนครับ ไปจัดการก่อนเลย ใครที่มันแบบมี น่าจะเป็นศัตรูของเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าไม่แต่จะคิด ต่อยจากข้างหลังครับผม ต่อย <laughs> ทำคนจากข้างหลัง มาเด้โอเค โอ้พลังเราไม่ถึงเกณฑ์ครับผม โอ้จบภารกิจไม่สวยเลย ขอบคุณนะพี่หลาม จบ challenge ไปแค่ challenge เดียวนะครับ ก็คือวิกกี้เลือดเกิน แปดสิบ นะครับ เราพลาดไปหน่อยนึง เราก็ได้ไม้เบสบอลมาเป็นรางวัลนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้อะไรนะครับ เป็นไม้เบสบอล เป็นหมัด หรือจะเป็นนวม หวดครูดูสักทีดีไหม เฮ้ย มันสามารถอะไรเนี่ย เดี๋ยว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 พี่อาร์มลองทำลองอันนี้โดนลองขว้างดูครับ เบ๊ะเข้าไปทีนึง เอาซวยแล้ว <laughs> ไม่โดนครู <laughs> มาครู ได้เสีย มาดิครับ เอาไม้เบสบอลหวดครู มันเป็นนักเรียนนักเลง เป็นคนเลวมากเรา โอ้โห มาครับ หวดครับผม ต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้ครูต่อยแรง <laughs> ครูต่อยโคตรแรง โอ้โห เฮ้ย เราได้อะไรขึ้นมาด้วยครับเนี่ย กดกินไปทีนึง อ๋อ มันเพิ่มเลือดนะครับ หรือเราจะลองอัดกับไอ้ไอ้นักอเมริกันฟุตบอลคนนี้ดูครับ เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน ภารกิจถัดมานะครับ ภารกิจ purchase นะครับ ก็คือซื้อของ ไปซื้อของให้วิกกี้นะครับ เอ้า <laughs> ทำไมเราต้องเป็นทาสรับใช้มัน หวัดดีพี่หลามหวัดดีอีกละ เจอกันทั้งวันวันนี้ ทุกทุกอย่างโอเคไหมในโรงเรียนนี้ ก็ไม่เลว พี่หลามเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยมากนะครับ ผมอยากจะได้ของขวัญให้ลอล่า ซื้อมาให้ผมหน่อยได้ไหม กูเป็นเบกูเป็นเบไอ้วิกกี้ โอ้โห พี่หลาม ผมจ่ายให้คุณอย่างงามเลย ไอ้นี่มันเอาเงินฟาดหัวเรา ได้ไม่มีปัญหา จะซื้อของขวัญให้ลอล่าครับ ยังไงครับ พี่หลาม จ่ายเงิน ซื้อเครื่องดื่ม เราซื้อมาเยอะๆเลยดีกว่าครับ เงินก็มีเยอะอยู่ ไหนๆก็ไหนแล้ว เราจะได้ใช้ด้วยนะ ทีนี้ซื้อเสร็จปุ๊บ อ๋อ ยังไม่จบภารกิจเหรอ ซื้อดอกไม้ไง เออ โอเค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  ลืมลืม ครับ เราต้องกลับไปหาวิกกี้นะครับ โอ้ย เป็นทาสรับใช้มัน ขอบคุณพี่หลาม ได้รางวัลมาเป็นเงินสองร้อยแล้วภารกิจเอ่อและ อี เอ็กซ์ พี อีกสองร้อยนะครับ โอเค ก็คงจะ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกดีนะ พี่อามว่านะครับ ตอนนี้เรายังเพิ่งเล่นอยู่นะ มันก็จะยังไม่มีอะไร unlock มากมายนักนะครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์มนะครับ และเกม High School Gangster เนี่ย พร้อมกับพี่หลามก็ต้อง <laughs> พี่หลามพร้อมกับพี่หลามก็ต้องขอตัวลาไปในเบลนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม